มา ปะมาทะมะนุเชทะ มากามะรติสันทะวัง อัปปะมัตโตหิชายันโตปัปโปติปะละมังสุขัง คำว่าประมาทหมายถึงความหลงมัวเมาในลาภยศสรรเสริญ สุข เมาในวัย ในอายุและเมาในชีวิต บุคคลผู้ประมาทเหล่านี้ แม้มีชีวิตอยู่ ก็เป็นอยู่ด้วยความเป็นอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออก หายใจออกเท่านั้น หาทำประโยชน์สิ่งใดได้ไม่ เพราะคนผู้ประมาทแล้วย่อมไม่เอาใจใส่ในร่างกายของตน จะปล่อยไปตามบุญตามกรรม เมื่อถึงคราวป่วยไข้ก็ไม่เอาใจใส่ในการพยาบาล แม้โรคเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกำเริบและทำให้เป็นอันตราย ถึงแก่ชีวิตได้ ถึงแม้ถึงมีชีวิตอยู่ก็ปราศจากความสำราญใจ สเจปุเพกตะเหตุ สุขทุกขังนิคัจฉติ โปราณกังกตังปาปังตะเมโสมุญจเตอินัง ถ้าประสบสุขทุกข์เพราะบุญบาปที่ตนทำไว้ก่อนเป็นเหตุชื่อว่าเปลื้องบาปเก่าที่ทำไว้ดุจเปลื้องหนี้ฉะนั้น นิทธังนะพหุรีกะริยะชาคลิยังพะชัยยะอาตาปีตันทีมายังหัสสังคิทังเมตุนังวิปะชะเหสวิภูสัง ผู้มีความเพียรไม่พึงนอนมาก พึงเสกธรรมเครื่องตื่น พึงพึงละความเกียจคร้านมายา ความร่าร่าเริงการเล่นและเมถุน พร้อมเครื่องประดับเสีย ละแล้วย่อมเป็นสุข เมื่อใดพราหมณ์เป็นผู้ถึงฝั่งในธรรมสองอย่าง เมื่อนั้นกิเลสเครื่องตรึงทั้งปวงของพราหมณ์ผู้รู้นั้นย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ คำว่าสังโยชน์หมายเอากิเลสเครื่องผูกพันตรึงใจสัตว์ให้ติดอยู่ในภพ ได้แก่กิเลสกลุ่มหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วชักนำให้หมู่สัตว์เกิดในกามภพรูปภพและอรูปภพทำให้วัฏฏะสงสารยืดยาวเนิ่นนานเข้าไปอีก ซึ่งเป็นกิเลสอันละเอียดสุขุมนอนแนบอยู่ในสันดานหรือแทรกแซงอยู่ในจิต ไม่ค่อยแสดงกิริยาอาการให้ปรากฏแต่เมื่อมีอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ มากระทบเข้าจึงแสดงกิริยาอาการให้ปรากฏชัดดุจ ตะกอนที่นอน ที่นอนอยู่ก้นตุ่มฉะนั้น ในบรรดากิเลสดังกล่าวมี สักกายทิฏฐิ ความเห็นที่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า